ต่อไปเป็นวิธีการยืนยันตัวตนนะคะ ก็ล็อกอินเข้าเว็บมานะคะ จากนั้นเราจะเจอที่หน้าแดชบอร์ดแบบนี้ และไปที่วงกลมกลมด้านขวามุมบนเห็นไหมคะ กดลงไปหนึ่งครั้งแล้วเลือก Beneficiary Account นะคะ อันที่ 2 กดลงไปแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้กด Add Bank Card นะคะ กด Add Bank Card ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ Account Number ตรงนี้ให้ใส่เลขบัญชีของเรานะคะ เลขบัญชีธนาคารที่เราจะทำการถอนเงินนั่นเองนะคะ คือจะถอนเงินไปที่บัญชีไหนให้ใส่เลขบัญชีนั้น จากนั้นมาที่อันที่2นะคะ ให้ใส่เป็นชื่อธนาคารนั่นเองนะคะ ธนาคารกสิกรไทยพาณิชย์อะไรแบบนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลย ต่อไปหัวข้อที่ 3 นะคะ ตรงนี้จะเป็นใส่ชื่อสาขาธนาคารที่เราเปิด จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแอลเลือกไม่ใส่นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่ 5 นะคะ อันนี้ก็เอาไว้ใส่ชื่อตัวเราเองนั่นเองนะคะ ก็ใส่ชื่อจริงของเราไปได้เลย ชื่อจริงนามสกุลนะ แล้วก็ 2 อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ มาดูที่คำว่า Bank Card Photo ตรงนี้เอาไว้อัปโหลดรูปบัญชีธนาคารหน้าสมุดบัญชีนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็ใส่รูปไปได้เลยนะคะ เป็นรูปหน้าสมุดบัญชีนะ ตรงนี้ใส่เสร็จแล้วให้กด Submit นะคะ ถ้าใช้มือถืออาจจะต้องใช้แนวนอนนะคะ เสร็จแล้วมันจะขึ้น Success แบบนี้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราสามารถแก้ไขข้อมูล ลบข้อมูล หรือเพิ่มข้อมูลได้เลยนะ